สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน part ที่ 2 นะครับ Situation ในข้อที่ 10 ต่อเลยนะครับ Situation สถานการณ์สถานการณ์ At home at home ที่บ้าน At home a son is talking to his mother. At home เป็น preposition บอกสถานที่ Son เป็นประธาน Son เป็นประธาน Is talking เป็น verb นะครับ Present continuous Talk แปลว่าคุย คุยกับใคร คุยกับ his mother คุณแม่ Son พูดว่า I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. ผมขอโทษครับแม่ I forgot to send you letter. Forgot นะครับ ก็คือ forget นะครับ forget forgot แล้วก็ forgotten forget forgot forgotten แปลว่าลืม Send send แปลว่าส่ง letter จดหมาย I forgot to send your letter. ผมลืมส่งจดหมายของแม่ สงสัยแม่จะฝากไปส่งจดหมายเนาะบอกว่าลืมส่งให้ แม่พูดว่ายังไง You can do it tomorrow. Tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้ แปลว่า You can do it ค่อยทำพรุ่งนี้นะครับ เธองั้นลูกค่อยทำพรุ่งนี้แล้วกัน แม่จะพูดว่ายังไงก่อนที่จะพูดว่าลูกค่อยทำพรุ่งนี้แล้วกัน ลูกมาขอโทษ ลูกมาขอโทษจะต้องตอบลูกว่าเอาแบบเซนส์คนทั่วไปก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหมฮะไม่เป็นไร นี่ข้อหนึ่งบอกว่า too bad แย่จังเลย too bad ใช้ได้ไหม ไม่น่าได้นะ ลูกเสียกำลังใจแย่เลย I don't believe it. ฉันไม่เชื่อหรอกฉันไม่เชื่อหรอก You are so stupid. Stupid แปลว่าโง่โง่เง่าพูดกับลูกอย่างนี้ได้ไหม ก็ไม่ควรเนาะไม่ควรนะก็สี่บอกว่า Never mind, dear. ไม่เป็นไรหรอกจ้าลูกรัก Dear แปลว่าที่รัก dear Never mind แปลว่าไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องใส่ใจหรอกลูกพรุ่งนี้ก็ไปส่งนะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจลูกด้วย ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่น่าฟังที่สุดแล้วนะครับสำหรับประโยคนี้สำหรับบริบทนี้ ดูข้อ 11 กันนะครับ ว่ายังไงบ้าง Going to a movie going to a movie แปลว่า ไปดูภาพยนตร์นะครับไปดูภาพยนตร์ Going to a movie. Jerry กับแอนคุยกัน I heard Harry Potter is playing at the movie theater. At the movie theater ตรงนี้เป็น preposition preposition ก็คือตำแหน่ง I heard เป็นส่วนประธานบวกอะไรครับ บวกกริยา ฉันได้ยินว่า แล้วก็ส่วนของประโยคที่ 2 ก็คือ Harry Potter is playing ประธานคือ Harry Potter is playing คือกำลังเล่นเป็น verb เป็น present continuous ก็มี I heard ฉันได้ยิน แล้วก็ Harry Potter is playing ที่ไหน at the movie theater. ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรต่อไปนะครับ ก็ต้องมาฟังดูก่อนว่าแอนพูดว่ายังไง I like, but I'm afraid I can't. I have to do my report. I like ตัวนี้ I like ตัวนี้มาจาก would like แปลว่าต้องการ นี่คืออยากดูนะ อยากดูเหมือนกัน But I'm afraid I'm afraid แปลว่าฉันกลัวว่า ฉันเกรงว่า กลัวว่า I can't ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า I have to do my report. Report คือรายงานฉันต้องทำรายงาน ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะไปไม่ได้นะครับ ข้อ 1 Do you like it? ชอบมันไหม ข้อ 2 Let's go and see it. ไปกันเถอะ แล้วก็ไปดูหนังกันเถอะ ข้อ 3 Have you ever seen it? คุณเคยดูหรือยัง ข้อ 4 Do you have free time? คุณมีเวลาว่างไหม คำตอบคือ I like, but I'm afraid I can't. ชอบไหม ชอบ แต่กลัวว่าจะไปไม่ได้ ไปดูเถอะ ไปดูกันเถอะ ไปดูกันปะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือนะครับ เราไปดูหนังกันเถอะนะครับ เพราะว่าแอนบอกว่าฉันก็อยากไปนะ แต่กลัวว่าไปไม่ได้นั่นเองนะครับ งั้นคำตอบคือข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 ข้อ 1 ถามว่าอะไรนะ Do you like it? คุณชอบมันไหม คุณชอบหนังเรื่องนี้ไหม ซึ่งตอนที่แอนตอบแอนไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ แอนบอกว่าฉันก็อยากไปนะ แสดงว่าคำถามว่าแบบชวนไปนั่นเองนะครับ ชวนไป ข้อที่ 12 ครับ Situation. After school, Kate is talking to Peter. After school คือหลังเลิกเรียน After school, Kate is talking to Peter. Would you like to join the ride? Would you like เมื่อกี้เจอ would like มาแล้วใช่ไหม ต้องการหรือไม่ต้องการ อยากหรือไม่อยากนะครับ Would like Would like เวลานำมาเปลี่ยนเป็นคำถามนะครับ ก็เอาประธานมาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับประธานมาใส่ในนี้ ที่นี้ประธานก็คือ you Would you like ก็คือคุณต้องการหรือไม่ต้องการนะ Would you like to join? To join แปลว่า เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วม Would you like to join the ride? The ride แปลว่าการปั่นจักรยานนะครับ การปั่นจักรยาน ปีเตอร์ถาม When shall we meet? เขาจะตอบว่ายังไง แล้วทีนี้เขาถามเวลาที่จะไปเจอกัน When shall we meet? เจอกันเมื่อไหร่ดี เคทบอก About 4:30 about 4:30 ประมาณ4โมงครึ่ง Okay, see you there. Okay, see you there. งั้นเจอกันนะครับ แสดงว่าปีเตอร์ตกลงหรือไม่ตกลง แสดงว่าปีเตอร์ตกลง อยากไปปั่นจักรยานไหม ปีเตอร์ต้องบอกว่า A 1 Thanks, that sounds fun. ขอบคุณมาก ฟังดูน่าสนุกดี 2 Do you know a great place to ride? คุณรู้ที่ไหนไหมที่จะไปปั่นจักรยาน ข้อ 3 บอก I'm sorry, I've a lot of homework to do. ขอโทษด้วยมีการบ้านเยอะเลยเยอะแยะเลยที่ต้องทำ ข้อ 4 I don't like riding. How about swimming? ฉันไม่ต้องการ อันนี้ในประโยคเขาเหมือนจะต้องการไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้สองประโยคสุดท้ายนะครับ บอกจะไม่ไปทั้งคู่เลยนะครับนั้นน้องๆก็ตัดเป็นช้อยที่ต้องตัดทิ้งไปก่อนเลยนะ ตัดทิ้งไปก่อนเลยเพราะมันไม่ต้องการไป ระหว่างข้อ 1 กับข้อ 2 Do you know a great place to ride? คุณรู้ไหมที่ไหน อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่คำถามนะ เพราะเขามาชวนเราไปปั่นแสดงว่าก็มีที่ที่เขาจะต้องการพาเราไปอยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ มันมีคนมาชวนเราไปทำกิจกรรมด้วยเราก็เลยกล่าวขอบคุณพร้อมกับอะไรครับ พร้อมกับชื่นชมนะครับว่าเป็นเรื่องที่ฟังดูน่าสนุกจังนะน่าสนุกจังนะครับ Thanks, that sounds fun. ขอบคุณมาก ฟังดูน่าสนุกดีจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยถามเขาว่าเจอกันกี่โมงดีล่ะครับโอเค วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับมันก็เลยบางทีก็จะสว่าง <laughs> เมฆมาก็จะสว่างก็จะวืบมา บางทีก็จะหน้าดำหน้ามืดลงครับนี่ก็จะบางทีก็แดดก็จะเริ่มเมฆหายไปก็หน้าก็จะสว่างแบบแวบมาหนึ่งแต่แล้วปุ๊บก้อนเมฆใหญ่ๆมาปุ๊บก็ทำให้หน้าพี่ดำลงอะไรนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับการติว <laughs> นะครับสเปเฮล่าสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราเริ่มไปเร็วนะเราเริ่มไปเร็วข้อต่อไปเลยนะครับ James is asking Claire out for dinner. Ask someone out คือชวนไปข้างนอกนะครับ ชวนไปข้างนอก James กับ Claire Would you like กันวันนี้ได้เรียนเรื่องคำว่า would you like หลายครั้งเลยใช่ไหม Would you like to go out for dinner on Friday, Claire? Would you like to Would you like to คุณต้องการนะครับ go out to go out ออกไปข้างนอก for dinner เพื่อไปทานอาหารเย็นนะครับ That's great, James. That's great แสดงว่าตกลงหรือไม่ตกลง ตกลงนะครับ ตกลงแล้วก็ค่อยว่า thanks นะครับ thanks ก่อนที่จะพูดว่า thanks ก็ต้องยืนยันก่อนว่าจะไปใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะครับว่าใช้คำไหนดีนะ I love to I นี่นะครับ apostrophe d มาจาก would นะครับ apostrophe d มาจาก would แล้วก็มี would like ก็มี would อะไรครับ would love ไอ้สองคำนี้มีความหมายเดียวกันนะครับ คือต้องการนะครับ คือต้องการ ความหมายเดียวกันเลย That's fine. That's fine แปลว่าตกลง Let's go ไปกันเถอะ แต่ว่าตอนที่เขาชวนเขาชวนไปวันศุกร์ใช่ไหม อันนี้บอก let's go ไปกันเลยนะชวนแบบตอนนี้เลยนะแต่ let's go ไปกันเถอะ Alright, alright แปลว่าตกลงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคำตอบนะครับมันมาจากข้างบนนี้นะครับ มันมาจากคำถามที่ว่า Would you like to go นะครับ เพราะฉะนั้นคำยืนยันของมันก็คืออะไรครับ I love to นะครับ I love to นี่ก็ประโยคก็basic basic นะครับ ค่อนข้างง่าย แล้วก็ถ้าฝึกทำบ่อยๆ ก็เดี๋ยวค่อยพัฒนาเลเวลความยากขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังคงค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ค่อนข้างง่ายอยู่ ดู situation ต่อไปกันนะครับ ในข้อที่ 14 Anna and Suri are talking about the weather in Thailand นะครับ Anna and Suri ครับก็เป็นประธานนะครับ subject มี 2 คน are talking นะครับนี่เป็น verb นะครับ เป็น present continuous talking about เกี่ยวกับ weather in Thailand the weather in Thailand weather แปลว่าอากาศนะครับ สภาพอากาศ About the weather in Thailand สุรีบอกว่า there are three seasons in Thailand นะครับ season แปลว่าฤดูกาลนะครับ แปลว่าฤดูกาล season แอนนาพูดอะไรไม่รู้แต่สุรีตอบเป็นคำตอบนะครับ แสดงว่าข้างบนมีโอกาสเป็นคำถามสูงมากนะครับ There are three seasons in Thailand นะครับ เรามาดู there is there are กันก่อนนะครับ ถ้าน้องๆเจอ there is กับ there are นะครับแปลว่า มีนะครับ แปลว่ามี มีที่เป็น verb ก็คือ have ใช่ไหม แต่ถ้าน้องๆอยากจะเอา คำว่ามีขึ้นต้นประโยคนะครับ ซึ่งมันไม่มีประธานนะเราพูดว่ามีเฉยๆลอยๆนะครับ ให้ใช้ there เป็นประธานนะครับ แล้วใช้ is หรือ am หรือเอ้ยใช้ is หรือ are นะครับ มันไม่มี there am แน่นอนนะ ใช้ is หรือ are นะครับ เป็นคำกริยาเป็น verb to be ปกติเราท่องไปเลยก็ได้นะครับ ว่าสองคำนี้รวมกันแล้วมันจะแปลว่ามีคือ there is กับ there are นะครับ นี่บอก there are three seasons in Thailand มี3ฤดูในประเทศไทย What are they นะ What are they มีอะไรบ้าง What are they มีอะไรบ้าง ได้แก่อะไรบ้าง Winter, summer and rainy season นะครับ Winter คืออะไร Winter คือ นะครับ Winter คือลมนะครับ Winter คือ ฤดูหนาว Summer Summer คืออะไร Summer คือร้อนนะครับ Summer คือร้อน แล้วก็ rainy rainy season คือฝนนะครับ rainy season คือฝน สามฤดู winter, summer and rainy season คำถามแน่ มาดูก่อนเลย อันไหนเป็นคำถามบ้าง ตืบตืบมีเครื่องหมายคำถามนะฮะคำถามต้องมีเครื่องหมายคำถาม ข้อ 1 How many seasons in Thailand do you like? ถ้าถาม how many season เฉยๆเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะ แต่ ในนี้กลับมาถามว่า do you like มีกี่ฤดูที่คุณชอบนั้น fact ของมันคำตอบของมันคือแบบมี 3 ฤดูในประเทศไทย คำถามไม่น่าจะใช่อย่างนี้ใช่ไหม ข้อ 2 What season in Thailand do you like most? What season in Thailand ฤดูอะไร do you like most ที่คุณชอบมากที่สุด นะครับคุณชอบมากที่สุด most the most แปลว่าที่สุดเด้อ ข้อ 3 I've come to Thailand twice. I like summer. นะครับฉันมาที่เมืองไทยสองครั้ง twice แปลว่าสองครั้ง I like summer. ฉันชอบหน้าร้อน <laughs> ข้อ 4 นะครับ What the weather like in Thailand นะ What is be นะ be บวก like be like แปลว่า มีลักษณะอย่างไร มีลักษณะอย่างไร โอเคนะครับคำตอบของเขาก็คือมี 3 ฤดูดังนั้นอันที่มันใช้ได้ก็คืออะไรครับ ข้อไหน ข้อ 4 นั่นเองนะครับ ข้อ 4 นั่นเอง ข้ออื่นเป็นไง ข้ออื่นใช้ได้ไหม ข้ออื่นไม่ตรงคำถามนะฮะ เป็นคำตอบที่ไม่ตรงคำถาม ตอบข้อ 4 5 โอเค ได้ละนะครับ ต่อไปข้อ 15 ครับ Situation Nid and Noi in school นะครับ ที่โรงเรียน Nid and Noi are talking about their examination. Are talking อีกแล้วพูดคุยนะครับกำลังพูดคุย are talking. Examination แปลว่าข้อสอบคำว่าข้อสอบมีคำว่า test exam คำนี้เจอไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคำนี้เคยเจอครั้งหนึ่งแล้ว Congratulations on your examination. Congratulations แปลว่า ยินดี ยินดีด้วยนะ กับข้อสอบนะครับถ้ามีคนมายิด congratulations กับเราเลยจะตอบยังไงดี เราก็บอกว่า ขอบคุณค่ะนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ Thank you นั่นเอง Thank you เดี๋ยวต่อไปเราลองทำแบบฝึกหัดยาวๆสัก แบบ conversation แบบยาวสัก 2-3 ข้อกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะว่ามันค่อนข้างยาวใช่ไหม สถานการณ์นะครับ At the shoe shop shoe แปลว่ารองเท้า shoe แปลว่ารองเท้า shoe แปลว่ารองเท้า shoe shop ที่ร้านรองเท้า shop assistant แปลว่า shop assistant shop แปลว่าร้าน ครับ assistant แปลว่าช่วย ผู้ช่วย ข้อ16นะครับเป็นโจทย์นะครับ คำตอบคือ yes do you have these shoes in size 8 คุณมีรองเท้า เบอร์ 8 ไหม ตรงที่เราต้องดูคือมันตอบ yes ก่อนนะครับมันตอบว่า yes do you have นะครับ do you have คุณมีหรือไม่มี แล้วก็ 17 นะครับ แล้วสมบัติก็พูดว่า I like เพิ่งเจอมานะครับ I like ก็คือ I would like would like ก็คือฉันต้องการ ครับฉันอยากได้ฉันต้องการ The black pair on the top shelf pair เท่ากับคู่นะครับคู่แล้วก็ shelf เท่ากับ ชั้นวาง นะครับ shelf วางของชั้นวางของนั่นเอง top แปลว่าสูงสุด บนสุด ฉันต้องการคู่สีดำบนชั้นสูงที่สุด ข้อ16นะครับ ผู้ช่วย ที่ร้านก็คือคนขายนั่นเองนะครับจะมาถามสมบัติว่ายังไงครับ สมบัติก็เลยตอบว่าต้องการรองเท้าไซส์8คำถามก็คือ shop assistant คำว่าแกพูดก็คือ can I help you นั่นเองนะครับ ก็ที่มันมี what's up Hi what's up นะวันนี้แบบว่าคุยกับเพื่อนใช่ไหม คุยกับเพื่อนเนาะ Hi what's up เนี่ยนะครับไม่น่าจะใช่แหละนะครับไม่น่าจะใช่ Hi what's up ข้อ 2 Hello, how have you been? สวัสดีครับ สบายดีไหมอันนี้ก็คุยกับเพื่อนเช่นกันนะครับ Good morning, may I help you? นะครับมันมี ให้ฉันช่วยอะไรคุณไหม พวกแม่ค้าจะในภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเสนอความช่วยเหลือก่อนนะครับ เมื่อมีลูกค้าเข้าร้าน เดี๋ยวเราเก็บข้อนี้ไว้ก่อนนะ ข้อ 4 Good morning, how do you do? สวัสดีครับ สบายดีไหม ใช้ได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้ ดังนั้นอันที่เหมาะสมที่สุดก็คือ Good morning, how may I help you? นะครับ Good morning, may I help you? นี่นะครับได้หนึ่งข้อแล้วก็ข้อ 16 ก็ตอบเบอร์ 3 นะครับ ข้อ 17 ตอบอะไรดีครับ I like the black pair on the top shelf. พูดถึงสีแล้วก็พูดถึงจุดที่จะหยิบรองเท้าใช่ไหม Would you like the black ones? ต้องการสีดำไหมอันนี้เหมือนรู้ใจเขาเกินไปนะ เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับ What color do you like? เอาสีอะไรดีครับอันนี้ใกล้เคียงมันอันนี้ก็สีอะไรนะ เกี่ยวกับสี Do you like the black one? ชอบสีดำไหม What would you like? ต้องการอะไร เขาบอกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าต้องการรองเท้า ข้อนี้ใช้ไม่ได้ ตัดออก แล้วก็ข้อที่ไปตัดสินใจสีแทนเขา ชี้นำสีตัดออก ควรจะถามเขาว่าคุณต้องการสีอะไรมากกว่าใช่ไหมครับ ให้เขาบอกเราเองว่าเขาต้องการสีอะไร เพราะในโจทย์มันบอกว่าฉันต้องการสีดำเราถามว่าคุณต้องการสีอะไรเนาะโอเคขออนุญาตเสียบสายแบตนะครับ แบตหมดพอดีนะครับหมดพอดีหมดเวลานะครับ แบตหมดพอดี ก็เดี๋ยวจะได้โพสต์นะครับ อัพลงไปในกลุ่มให้พวกเรานะครับ ได้ไปเรียนรู้กันนะครับ โอเคเนาะงั้นก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นการพาทำโจทย์ตะลุยโจทย์ conversation นะครับ ตะลุยโจทย์ conversation ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในกลุ่มติวของเรานะครับช่วงนี้เรามีเรื่องของพายุเข้านะครับ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับ เรามีพายุเข้าในช่วงเย็นนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาที่ฝนมันตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะไลฟ์เท่าไหร่นะครับ น้องๆเองก็คงจะไม่อยากเปิดเครื่องนะครับ ก็เห็นว่ากรมอุตุบอกว่านะครับ มีพายุเข้าเกือบทั่วทั้งทุกภูมิภาคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งตำรับตำรานะครับ อ่านวิชาอื่นในวันอื่นนะครับ อย่าลืมรับชมนะครับ ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ คลิปบันทึกเสียงของเรานะครับ จะได้ทำข้อสอบได้เนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน วันศุกร์นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ